โครงการดีๆสำหรับเยาวชนนะครับก่อนหน้านี้เราเคยประชาสัมพันธ์กันไปแล้วนะครับเป็นโครงการที่จะเปิดโอกาสให้เยาวชนนั้นได้เสนอเรื่องของไอเดียในการที่จะทำประกวดบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งเป็นงานของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่เขาจัดขึ้นช่วงปลายปีที่แล้วเขาเปิดรับสมัครไอเดียใช่ไหมครับตอนนี้เขาได้ผู้ชนะแล้วได้เงินรางวัล1
ครับ
ล้านบาทกันไปแล้วมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ สำหรับการประกาศผู้ชนะรางวัลโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพโดยคัดเลือกจากผู้ที่ส่งผลงานเข้า 517 ผลงานนะครับ
อืม
จากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ
ครับ
ก็แบ่งเป็นแบบบ้านประหยัดพลังงานประเภทไม่เกิน150 ตารางเมตรจำนวน 248 ผลงานและแบบบ้านประหยัดพลังงานประเภทไม่เกิน300 ตารางเมตรจำนวน 269 ผลงานด้วยกันครับ
อู้ดีนะเข้าท่าเลยอ่ะยิ่งตอนนี้เนี่ยทางภาครัฐเองเขาก็สนับสนุนให้มีบ้านได้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
นะก็อยากจะได้แบบบ้านที่มันประหยัดพลังงานจะได้ช่วยประหยัดไฟนะครับผู้ชนะประเภทบ้านประหยัดพลังงานพื้นที่ใช้สอยไม่เกิน150ตารางเมตรเนี่ยเงินรางวัลอยู่ที่
ครับ
100,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับคือคุณวโรดมวงสายน้องวโรดมอยู่ชั้นปีที่ 5 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับในชื่อผลงาน Sustainable House และผู้ชนะประเภทบ้านประหยัดพลังงานพื้นที่ใช้สอยไม่เกิน300ตารางเมตรเงินรางวัล 100,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลคือน้องทัชธรรมศรีมาเอกรัตน์นิสิตชั้นปีที่ 5 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครนะครับในชื่อผลงานลัมพัสเฮาส์ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมผลงานที่ชนะการประกวดทั้ง 6 ผลงานจะนำไปพัฒนาเป็นแบบก่อสร้างมาตรฐาน พร้อมกับ BOQ หรือว่าบัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคานะคะ ที่หลากหลายทางเลือก เพื่อสำหรับประชาชนทั่วไป สามารถดาวน์โหลดนะคะจากเว็บไซต์โครงการ แล้วนำไปก่อสร้างได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
อุ้ยเหรอ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์จากทางด้านของประธานในพิธีกันหน่อยค่ะ
โครงการนี้นะครับเปิดกว้างให้นิสิตนักศึกษาโดยเฉพาะในด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับเข้ามาแสวงหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการประหยัดพลังงาน ผ่านการออกแบบบ้านที่ประหยัดพลังงาน ใช้พลังงานเป็นประสิทธิภาพ ทีมทั้ง 500 ทีมเนี่ยครับจะได้เรียนรู้จะได้ศึกษามีความเข้าใจเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบบ้านที่ตอบโจทย์เรื่องการประหยัดพลังงาน และใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือหัวใจสำคัญของโครงการนี้ที่ได้สร้างนักออกแบบรุ่นใหม่ที่มีความใส่ใจให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ
โดยผลงานที่ได้รับรางวัลนะครับก็จะนำมาจัดแสดงเพื่อให้เกิดการเข้าถึงให้ได้มากที่สุดครับและภายในงานยังจัดแสดงแบบบ้านประหยัดพลังงานที่ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับประเทศทั้ง 2 ประเภทในรูปแบบหุ่นจำลองแบบบ้านแบบ 3D Model Virtualization นะครับเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนและเสมือนจริงคุณผู้ชมสามารถรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ youngartecohome.com นะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือทาง Facebook ที่โครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงาน และมีประสิทธิภาพ หรือโทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 086 777 0066 และ Line ID ที่ @youngart.eco ครับ
ค่ะนะคะก็ไป ดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกันได้นะคะ แถมยังมีในเรื่องของตัวแบบบ้านนะคะ แบบในเรื่องของ BOQ ที่เราสามารถที่จะดูในเรื่องของปริมาณคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ราคาได้ตามความต้องการด้วยนะคะ
อืม
เป็นแพลตฟอร์มที่ดีมากๆ เป็นโครงการที่ดีเราสามารถนำตรงนี้เนี่ยไปใช้ในการก่อสร้างบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ